สามพัน กว่าปี มหากาพย์มหาภารตะสิขันทิน ซึ่งแรกเกิดเป็นผู้หญิง แต่โตขึ้นเป็นผู้ชายเนี่ยความหลากหลายทางเพศไม่ใช่เพิ่งเกิด
เป็นผู้ชาย ใช่
ความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องปกติ ถ้ามีแค่สมรสเท่าเทียมมันก็จะไม่เพียงพอ ให้คนไทยยอมรับความหลากหลายทางเพศ ชาติไทยพัฒนาแน่นอนครับ
โอ้ ดีใจนะครับ
ครับ
ใจตรงกันเนอะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Job Appride เรารู้สึกดีที่คุณเข้ามาเป็นตัวแทนประชาชนในระบบประชาธิปไตย สวัสดีครับ ผมยัดทูตนฤมิตพรายครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมดร.อุดมศักดิ์ ศรีสุทธิวา รองเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา และกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
สรรพนามและชื่อที่คุณอยากให้เราเรียกคืออะไรครับ
ก็เรียกว่าหมอยิ้มหรือดร.ยิ้มก็ได้นะครับ เพราะผมจบปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และจบปริญญาโทจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือเรียกสั้นๆว่านิด้า และจบปริญญาเอกสาขาวิชาการเมือง จากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าหมอยิ้ม หรือดร.ยิ้มก็ได้ครับ
เราติดต่อหัวหน้าพรรคของคุณไป ทำไม พรรคชาติไทยพัฒนาถึงส่งคุณมาในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ
ก็มีสองประการอย่างที่บอกแล้วว่าผมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นหมอ ก็คือเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่เรียนจบปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านสังคมศาสตร์ เพราะฉะนั้นจะมีความหลากหลาย อันนี้ประการแรก ประการที่สองก็คือเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ผมได้ไปทำงานโดยเป็นเลขานุการของคณะกรรมาธิการสังคมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งคณะกรรมาธิการสังคมเนี่ยประกอบด้วยกิจการเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส รวมทั้งได้เป็นที่ปรึกษาของคณะอนุกรรมาธิการกิจการสตรีของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ได้เรียนรู้ ได้รับรู้ และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องทั้งเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้มีความหลากหลายทางเพศ เพราะฉะนั้นพรรคก็เลยมอบหมายให้ผมมาในวันนี้ครับ
ทำไมเราควรจะเลือกคุณทั้งที่คนสมัครหลายๆพรรคอาจจะดีกว่า
ครับ คือพรรคชาติไทยพัฒนามีจุดยืนที่ชัดเจน ก็คือมนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีความเท่าเทียมกัน มีศักยภาพ เพราะฉะนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาเห็นความสำคัญของผู้มีความหลากหลายทางเพศ และมากำหนดเป็นนโยบายซึ่งประกอบด้วย สามสอเสือ สอเสือแรกส่งเสริมกฎหมาย ให้มีความทันสมัยเพื่อความเท่าเทียมระหว่างเพศสอเสือที่สองก็คือเสริมสร้างการยอมรับของคนในสังคมเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศสอเสือที่สามก็คือสนับสนุนพลังของผู้มีความหลากหลายทางเพศอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนมีศักยภาพเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองครับ
อ่าครับตามที่กล่าวมาในเรื่องของสามสอนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเยาวชน แอล จี บี ที ยังต้องเจอครูที่ไม่เข้าใจ แล้วก็หนังสือเรียนที่ยังมีแค่เพียงเพศชายหญิง แล้วเรื่องเหล่านั้นทำให้เด็กหลายคนเจอกับความรุนแรงทางเพศในโรงเรียนนะครับทางพรรคเนี่ยมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อให้การศึกษาไทยเนี่ยไม่เลือกปฏิบัติทางเพศครับ
ครับ พรรคชาติไทยพัฒนาเห็นความสำคัญด้านนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนพรรคชาติไทยพัฒนาดูทั้งสี่ด้านเลยก็คือเริ่มที่บ้านที่โรงเรียนและสังคมแล้วก็ภาครัฐก็คือที่บ้านก็ต้องสร้างครอบครัวที่อบอุ่นให้พ่อแม่มีความเข้าใจว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติส่วนที่โรงเรียนนี้ก็ต้องสร้างยอมการยอมรับครูก็ต้องเข้าใจแล้วแบบเรียนก็ต้องไม่ใช่พูดแต่เรื่องผู้หญิงผู้ชายเท่านั้นเพราะโลกเราไม่ได้มีเพียงผู้หญิงผู้ชายโลกเรามีความหลากหลายทางเพศซึ่งถ้าจะย้อนไป ถ้าท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องมหากาพย์มหาภารตะ
อืมครับ
ของอินเดีย
ใช่
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นร่วม สามพัน กว่าปีมีตัวละครชื่อสิขันทิน
อืม
ซึ่งแรกเกิดเป็นผู้หญิงแต่โตขึ้นเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่แล้วมีความสามารถมาก
เป็นผู้ชาย ใช่ใช่ครับ นอกจากสิคันทินก็อรชุนที่เป็นอ่าทรานส์วูแมนนะครับ
ครับ ใช่
มีหลายตัวละครมาก
ใช่ใช่
เป็นมหากาพย์ที่นี่เปิดอ่านหลายเวอร์ชันมากครับ
ใช่มีความหลากหลายจริง
ใช่ครับมันอ่านแล้วสนุกมาก
ๆครับ
โอ้ ดีใจนะครับ
ครับแสดงว่าเราเข้าใจตรงกัน <laughs> สารเคมีตรงกัน
โอ้ เสตรงกันแล้ว มหาภารตะนี่อ่าน
ครับ
อ่ามหากาพย์อินเดียหลายเรื่องนี่มีการกล่าวถึงความหมายทางเพศมาอย่างยาวนาน
ใช่ครับ
ไม่ก็พระอินทร์เองก็อย่างที่รู้ก็มีเอ่อมีโยนีทั้งตัว
ใช่ครับ แสดงว่าความหลากหลายทางเพศไม่ใช่เพิ่งเกิด
ใช่
เกิดมานานแล้วเพียงแต่ว่าเราจะรับรู้หรือเปล่า และสังคมก็ต้องยอมรับว่าความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ใช้ ลักษณะอำนาจนิยมหรือชายเป็นใหญ่และส่วนภาครัฐก็ต้องอย่างที่บอกต้องมีความผ่อนคลายว่าในโรงเรียนเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่จะให้เขาแต่งกายไปตามเพศสภาพของเขาไม่งั้นก็เป็นการทำร้ายจิตใจของเด็กนักเรียนคนนั้นเพราะฉะนั้นถ้าทำทั้งสาม เอ่อสี่อย่างที่ว่านี้ รับรองผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากคำถามนี้ในโรงเรียนก็จะลดลงครับ
นอกจากเรื่องของเยาวชนในโรงเรียนแล้วยังมีเยาวชนในครอบครัวอีกครับที่นอกจากมีปัญหากับทางครอบครัวเกี่ยวกับพ่อแม่ไม่ยอมรับเรื่องเพศสภาพเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันพรรคชาติไทยพัฒนานี้มีแนวทางการแก้ไขอย่างไรครับในประเด็นนี้
ครับคำถามนี้มีสองคำถามซึ่งคำถามแรกอย่างที่บอกก็ตอบไปเมื่อคำถามที่แล้วเกี่ยวกับ
อืมใช่ครับใช่
กับเรื่องครอบครัวแต่ส่วนเรื่องการไม่ยอมรับหรือว่าความขัดแย้งกันในเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนามีความชัดเจนเรื่องที่ว่า เพื่อออกจากทางความขัดแย้งเนี่ยจะต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยตั้งสสรก็คือจากมาจากบุคคลที่มีความหลากหลายแล้วมาช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับของประชาชนซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยทำสำเร็จมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่เรียกกันว่าบรรหารโมเดล เมื่อร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เชิญผู้มีความ หลากหลายทางเพศเด็กเยาวชนทุกอาชีพทุกหน่วยงานมาร่วมกันร่างก็จะทำให้เป็นรัฐธรรมนูญที่ เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นฉบับของประชาชนจริงๆก็จะทำให้ลดความขัดแย้งแล้วส่วนในครอบครัวก็ต้องอย่ายึดลักษณะอำนาจนิยมก็ต้องมีการ ยอมรับฟัง จากทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนเขาก็มีความคิด ความหลากหลายเพราะฉะนั้นถ้ายอมรับสิ่งนี้ความขัดแย้งหรือว่า ในครอบครัวหรือว่าอุดมการณ์ต่างๆก็จะลดลงครับ
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าสมรสเท่าเทียมเนี่ยผ่านทุกวาระแล้วในสภา อะไรที่กฎหมายที่พรรคชาติไทยพัฒนาอยากจะผลักดันต่อเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศครับ
ก็นอกจากสมรสเท่าเทียมแล้วก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับรับรองอัตลักษณ์ทาง เพศแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับการขจัดการเลือกปฏิบัติซึ่งทั้งสองตัวนี้มันจะต้องตามมาเพราะไม่งั้นถ้ามีแค่สมรสเท่าเทียมมันก็จะไม่เพียงพอประเทศเราเนี่ยตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศอันนี้ก็ถือเป็นหมุดหมายที่ดีแต่ก็ยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นจะต้องมีกฎหมายตามมาเพื่อให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ซึ่งเป็นสอเสือแรกจำได้ไหมครับว่า พรรคชาติไทยพัฒนาสนับสนุนในการปรับปรุงหรือว่าทำกฎหมายให้ทันสมัยเพื่อรองรับความเท่าเทียมระหว่างเพศครับ
มีข้อเรียกร้องมากมายเลยมาจากชาวชุมชน แอล จี บี ที คิว อ่า มีข้อเรียกร้องอะไรที่ทางพรรคเนี่ยอยากจะนำไป ปรับใช้ไปสร้างนโยบาย
อันนี้ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย กล่าวไว้ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสี่แล้วเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณเป็นไปตามความต้องการหรือจำเป็นของความแตกต่างระหว่างเพศวัยแล้วก็สภาพบุคคลเพื่อความเป็นธรรมอันนี้ พรรคจะผลักดันให้เกิดเป็นจริงได้เพราะได้รับข้อมูลมาแล้วก็ เราจะเห็นว่ายกตัวอย่างง่ายที่สุดก็คือเรื่องห้องน้ำ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าความเท่ากันไม่ใช่ว่าผู้ชายมีห้องน้ำสี่ห้อง ผู้หญิงมีห้องน้ำสี่ห้อง เพราะฉะนั้นความจำเป็นผู้หญิงอาจจะจำเป็นต้องมี ห้องน้ำแปดห้องหรือเปล่า เพราะผู้ชายเนี่ยจะต่างกันมีทั้งโถปัสสาวะซึ่ง
โถปัสสาวะ
ลักษณะไม่เหมือนของผู้หญิง เพราะฉะนั้น คำว่าการจัดสรรงบประมาณเพื่อ ความเท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยหรือว่า gender responsive budgeting พรรคชาติไทยพัฒนาอยากจะผลักดันให้เกิดความเป็นจริงให้ได้ ดังนั้นในการสมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคชาติไทยพัฒนาลำดับหนึ่งถึงสิบเนี่ยมีผู้หญิงถึงสี่คนเพราะฉะนั้นถ้าเทียบก็เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาอยากให้ผู้หญิงเข้าไปมีบทบาทในสภาและผลักดันเรื่องนี้ด้วยครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพรรคเนี่ยยังมี มีโอกาสที่จะรับสมาชิกเป็น แอล จี บี ที คิว ไหมครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ นอกจากที่ได้ยินว่ากล่าวเรื่องห้องน้ำอะครับ อยากจะรู้ว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ all gender restroom ครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ คนในชุมชนเนี่ยมีข้อเรียกร้องออกมาเหมือนกัน
อย่างที่บอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ต้องบอกว่าสังคมยอมรับไหม ถ้าสังคมยอมรับพรรคชาติไทยพัฒนายินดีครับ
สำหรับท่านคิดว่างานพรายเนี่ย สำสำคัญไหมสำหรับประเทศไทย
ในนโยบายของพรรคชาติไทยพัฒนาสามสอเสือเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือจะทำยังไงให้เป็นที่ยอมรับ อันนี้แหละงานพรายเนี่ยมีความสำคัญสำคัญเพราะถ้าผู้มีความหลากหลายทางเพศทำกิจกรรมและทำให้สังคมมีการรับรู้และยิ่งทำยังไงให้สังคมยอมรับไอ้สิ่งนี้ก็จะทำให้ความหลากหลายทางเพศเนี่ยมี สิ่งที่ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นงานพรายเนี่ยเห็นว่ามีความจำเป็นแล้วก็ควรจะจัดแล้วแสดงศักยภาพของผู้มีความหลากหลายทางเพศออกมา ซึ่งอันนี้เป็นสอเสือที่สามของพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งจากข้อมูลนะครับ มีว่าถ้าองค์กรใดมีผู้หญิงหรือผู้มีความหลากหลายทางเพศจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์หรือนวัตกรรม มากยิ่งขึ้น รวมทั้งมีโอกาสหรือว่าแนวโน้มที่จะทำให้กำไรของบริษัทมากขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ปีที่แล้ว ท่านเนี่ยได้ไปงานพรายไหมครับ
ไม่ไม่ได้ไปแต่ในทีมของพรรคชาติไทยพัฒนามีผู้มีความหลากหลายทางเพศแล้วได้ไปร่วมแล้วผมจะสอบถามข้อมูลแล้วก็รับความรู้จากทีมงานในพรรคชาติไทยพัฒนาอยู่เป็นประจำครับ
ครับ แล้วท่านทราบหรือไม่ครับว่า Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจัดในวันไหนครับ
สำหรับปีนี้จัด วันที่สี่มิถุนายนครับ
ทีมในปีนี้ของงาน Bangkok Pride เนี่ยก็คือทีม Beyond Gender ทางพรรคเนี่ยมีประเด็น Gender อะไรที่อยากขับเคลื่อนให้มัน Beyond ไป
ก็อย่างที่บอกว่าสามสอเสือก็คือสอเสือแรกเนี่ยกฎหมายอันนี้โอเค อันที่สองก็คือนอกจากการยอมรับอันที่สามก็คือต้องผลักดันให้เขาเรียกพลังของผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมาช่วยกันพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยมีนโยบายที่บอกว่าเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยน วิธีทำใหม่ ใหม่หมายความว่าทำให้คนเก่งมาร่วมมือกันพัฒนาประเทศ และคิดว่าผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย มีคนเก่งอยู่ในนั้นเยอะ และส่วนนี้สามารถมาร่วมกันในการพัฒนาประเทศได้ ก็เป็นสอเสือที่สามที่เราจะนำพลังของผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยร่วมกันพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ครับ อยากให้ท่านเนี่ยเชิญชวนประชาชนไปเลือกตั้งแล้วก็ไปร่วมงานบางกอกไพรด์สองพันยี่สิบสามด้วยนะครับ
ก็ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ อย่าลืมไปเลือกตั้ง อย่านอนหลับทับสิทธิ์ ไปเลือก คนที่รัก พรรคที่ชอบ โปรดอย่าลืมพรรค ชาติไทยพัฒนาเบอร์ สิบแปด นะครับ รวมทั้งงานพราย ที่จะมีขึ้นในวันที่ สี่ มิถุนายน ก็ขอให้ไปร่วม แสดงพลังร่วมกัน รวมทั้งไปดูศักยภาพ ของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ด้วยกัน ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะถามหรือว่าฝากไปถึงกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไหมครับ
ก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีศักยภาพมีพลัง เพราะฉะนั้นมีคำหนึ่งที่อยากจะบอกผู้มีความหลากหลายทางเพศว่าดอกไม้หลากสี มีความ งดงาม ฉันใด ผู้มีความหลากหลาย ทางเพศหรือสังคมผู้มีความหลากหลาย ย่อมมีความสวยงามฉันนั้น ดังนั้น จะสร้างชาติ จะต้องสร้างคน ให้คนไทยยอมรับ ความหลากหลายทางเพศ ชาติไทยพัฒนาแน่นอนครับ
ขอบคุณสำหรับการสื่อสารนโยบายและคำตอบในประเด็นความหลากหลายทางเพศ เราขอให้คุณส่งเสียงเหล่านี้ไปตลอดการหาเสียงการเลือกตั้งและขอให้ท่าน รอคำตอบจากประชาชนหลังจากการปิดหีบเลือกตั้งครับ